อยากกินไข่พะโล้ กินไข่พะโล้ครับ พี่อยากกินไข่พะโล้
เอาเหรอ อยากกินไข่พะโล้ใช่ไหม
ใช่
จัดไป เด็กๆบ่นอยากกินไข่พะโล้หลายวันแล้ว แต่ว่าตาเวทยังบ่มีเวลาเฮ็ดให้กินเนาะ วันนี้เลยจัดให้ตามคำขอ จัดโต๊ะจีนเมื่อกี้นี่หั้นขาหมูเหลือหลายหลาย ตาเวทลาวสั่งมาผิดจ้ะทุกคน ลาวสั่งมาหลายโพด ก็เลยบ่ได้ต้มเบิดเนาะ ลาวก็เลยแช่ฟรีซไว้ตั้งเท่าใดขา เป็นสิบๆขาก็ว่าได้ ยายวิก็บอกให้ตาเวทลาวต้มขายอยู่เนาะ เฮากินบ่เบิดดอก มันหลายโพด ต้มเสร็จแล้วเฮาก็เอามาโพสต์ขายเนาะ ขายเป็นถุงๆไป แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่มีเวลาว่างที่จะต้มขาย ก็เลยอยู่ในช่องฟรีซนั่นแหละ มีแต่ขาบักใหญ่จ้ะทุกคน ขาหนึ่งขาหนึ่งก็ประมาณ 3 กิโลขึ้นไป อันนี้เอามาต้มขาเดียวได้นี่ ขาเดียวก็กลางหม้อแล้วจ้าทุกคน เด็กน้อยบ้านนี้มักกินไข่พะโล้จ้ะทุกคน ยายวิก็เลยบอกให้ตาเวทให้เอาขาหมูมาต้มใส่นำ ส่วนยายปุ้งเพิ่นมาแต่เฮือนงานแล้วเพิ่นก็มาโชว์ว่ามีข้าวต้มนำเด้อ เพิ่นหาไปเอ็ดบุญจ้า เพิ่นเอ็ดบุญแจกข้าวให้พ่อเพิ่น ต้มพะโล้เทื่อนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ว่าได้ เพราะว่ามันขาใหญ่คัก ยังบ่เปื่อยปานใดก็ตักมาให้เด็กน้อยกินก่อน เพราะว่าเด็กน้อยอยากกินข้าวแล้วจ้า เป็นไง ไข่พะโล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยไหมคะ พี่เฟืองอร่อยไหม ไหนๆ ของพี่เฟือง อร่อยไหมคะ โอ้โห อันนี้ชอบกินไข่แล้วก็หนังมันด้วย เนี่ย ชอบกินมัน พี่ปาล์มอร่อยไหม
ของฉันอร่อย มันเนี่ย หนังเนี่ย อร่อยนะ หนังเนี่ย
และเจ้านี้ล่ะ กินเลยพี่โด พี่โดไม่กินเหรอลูก ฮะ กินอยู่ แต่เจ้านี้จะลีลานิดนึง เพิ่นจะกินข้าวยากแน่หน่อยนึงเนาะ โน่น เห็นถามกินไข่พะโล้ทุกวันทุกวัน เพราะว่าเด็กน้อยมักกินไข่พะโล้ขนาดเลยจ้า บ้านนี้เด็กๆชอบกินไข่พะโล้ ตาเวทวันนี้ก็เลยทำให้ ขาหมูเรามีเยอะเลยจ้ะ เราก็เลยต้มพะโล้ให้เด็กๆกิน อร่อยไหมคะ อ่ะ กินเยอะๆ มะเฟือง <laughs> หนังมันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ หนังไม่เปื่อยเท่าไหร่ เป็นไง อ่ะ พี่โดกินสิ ชิมดิ พี่โดกินให้แฟนคลับดูหน่อย พี่โดครับ กินให้แฟนคลับดูหน่อย โอ้โห เก่งมากเลยลูก นั่นเห็นไหม โอ้โห กินเก่งมากเลย พี่โดก็เก่ง เออ อร่อยไหมครับ
โอ้โห ร้อน
ร้อนเหรอ <laughs> เป่าสิลูก เป่า เป่าหน่อย ร้อนก็เป่าเอา เนี่ย สามคนก็จะกินบนโต๊ะนี้ทุกวันทุกวันจ้ะทุกคน โอ้โห เจ้านั้นมันนั่งไม่ยอมลุกเลย ชอบ แต่พี่โดก็กินมั่งไม่กินมั่ง จะเป็นลักษณะนี้ พี่โดเขาเป็นคนกินข้าวยากจ้ะทุกคน
ไม่กิน พี่ไม่กิน
อ่ะ กินพะโล้ลูก กินไข่พะโล้ เป่าด้วย เป่าด้วยนะครับ
เจ้านั้นสะกดไป
<laughs> มา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแฟนคลับ
เจ้านั้นก่อน
โอ้ ไม่เป็นไร เจ้านั้นไม่เอาหรอก มา บ๊ายบายแฟนคลับก่อน บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกับพี่โด้กับน้องเฟืองใหม่นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะแฟนคลับ